ปึ้มโดดเชี่ยอะไรเนี่ย ปอบ้านนี้แล้วกัน
ของบ้านเขียว
โหไอ้เหี้ย
อะไรสูตรผม
เข้าไป
ตั้งที่เห็นน้ำตาเธอหลังดินมาไอ้สามชั้นข้างผมมีพี่
เออ รู้แล้ว
คือนะพี่เจ
บ้านข้างเราก็มีบ้านข้างเราก็มีปื้มบ้านที่กูมา
ลูกซองเหลือนะซองแฝดพี่เจ
มีแล้วมีแล้ว
ทำไมผมไม่เห็นตัวมันไว้เชื่อ ได้พี่เจอยู่บนริมชั้นสองบนริมชั้นสอง
อยู่ไหนเนี่ย เอาเหรอ
เฮ้ยระเบียงระเบียงระเบียงมาระเบียงชั้นสองระเบียงชั้นสองมาระเบียงชั้นสองระเบียงชั้นสอง สวย หน้าบ้านอีกตัวหนึ่ง เชนลู
เหี้ย
เพเยอร์ว่ะเอแม่งหุ่น ช่องผมได้นะครับเดี๋ยวผมบอกครับ
ไอ้เหี้ยผมขอโทษว่ะผมปิดไมค์โทษทีเฮ้ยขอบคุณ25ดาวน้องเช่แล้วก็ติดตามคุณฟ้าผมครับ
เฮ้ยจีดีนำ 2,000 แล้วว่ะ
เฮ้ยก็เงินนำไม่ได้แบบว่าชนะเดี๋ยวรอดู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Microphone activated.
แล้วคือมันแบบว่ามันไม่มีใครอยากตกรอบอะมึงเชื่อกูว่ามันต้องใส่สุดอะสองทีมเนี้ย
ไม่ได้จริงตกไปแล้วขึ้นมาใหม่เจอกันรอบชิงก็ได้ล้างตา
ใครจะอยากตกไอ้เหี้ยตกไปคือถ้าแพ้ขึ้นมาไม่ได้นะไอ้ปื้มมึงอยากตกเหรอ
ขึ้นได้ตกรอบมันมีโอกาสอีกรอบนึง
ไม่หมายถึงตกไปถ้าเกิดไปเจอแล้วก็ห้ามแพ้แล้วป่าวะถ้าตกรอบเนี้ย
ก็ใช่ไง
ใครจะอยากแพ้ไอ้เหี้ย
ห้ามแพ้
แล้วตรงนี้มีคูณ8บ้านกูตรงบันได
อันนี้คือไข่เหรอวิวดูโรต้าไม่รู้จัก
ไปเอารถร้อยไปปื้ม
มึงไม่รู้จักแฮร์รี่โนหนึ่งเหรอ
ถ้าขับ
ไอ้เปิ่ม
ถามว่าอยู่ทีมไร
ไม่รู้จักแฮร์รี่โนหนึ่งแล้วทำมาเป็นรู้ว่าทีมไหนจะชนะนะ
ตัวหนึ่งบ้าอะไรดูอาชีพเมนต์เอากลางอาชีพเมนต์วัดกับอันนาผมบอก
อะไรเขานับกันตอนนี้เขานับไอ้นี่ก่อนตอน TI ดูเป็นปะเนี่ยเฮ้ยน้อง
เขานับกันฟอร์มล่าสุดเฮ้ยเขานับฟอร์มตอนนี้เฮ้ย
ให้พี่สอนดูเปล่า.A อ่ะ ฮะดูไม่เป็นทำมาเป็นรู้ว่าใครจะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไอเจเบาเบาเบาเผื่อทีมเราเผื่อ
เป็นแชมป์ หยอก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 เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ทีมกูแพ้เดี๋ยวซวยนะ
ไม่กูเชียร์T1แต่T1กูไปแล้วกูไม่มีใครให้เชียร์แล้วเนี่ย
ไง สปิริตไง
เออทีมที่ตบT1มึงไงเจ
สปิริตเหรอไอ้เหี้ยว่าตบT1กูนะเว้ยกูจะเชียร์มันได้เหรอวะ
คือทำใจเชียร์ไม่ลงเหรอ
เออ
รถร้อยเหลือป่าวะเราเปลี่ยนรถกันดีกว่ากูว่าหุยไม่
กูหาไม่
ไอ้เจ้ยผมอยากให้เทพขึ้นผม
เฮ้ยมี
ยิงอยู่
มาวะ มิราเคิลหนาวใช่ปะ ถ้ามิราเคิลผมมาป่านนี้เฉิดฉายแล้ว
ขั้นเทพเหรอ
เอาจริงๆโอจีต้องดึงมิราเคิลแล้วจบทัวร์เนี้ย
คุยกันไงอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจมส์บ้านมันสโมกกันอยู่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเจมส์รถเต็มเลย
ซัดบ้านก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย ไอ้เจหลังกูมีคน
เพิ่มนิเทล บ้านที่บ้านนี้มาสาม
เยอะป่ะเยอะป่ะ
เยอะดิเฮียเหลือสองสามตัวเลย
เดี๋ยวผมจัดให้รอแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้มาสนใจพวกกูอยู่อ่ะมึงเอามันได้อยู่อ่ะเทหามุมดิ
รอข้างบ้าน
อยู่แถวนี้ตัวหนึ่งตัวนั้นเจ็บแล้วก็ในบ้านยาวตัวนึง
กระสุนหมดเอเวนเอ้ยงั้นแม่งตายแล้วเซ็งวะ เอาเรื่องยังวะ
เฮ้ย
โปปะเนี่ย
โหพ่อมึงไงเฮียแม่งมานอนงูอยู่ต้นไม้เว้ย
เฮ้ยมันโปรไอ้เจ
ใช่เหรอ
เออมันโปรมันเก็บเสียงมันยิงอย่างเวอร์เลย
กูไม่รู้มันโป กูไม่รู้ว่ามันโปหรือเปล่าอ่ะแต่มันนอนยิงกูไอ้เฮียแม่งอย่างเนียนเลยสัตว์
ไปละ
เมื่อวานไอ้เหี้ยแต่กูยิงมันเจ็บมากเลยไอ้ปื้ม
แล้ว
กูไม่รู้มันโปป่ะนะแต่มันเดินมันนอนเนียนยิงกูอ่ะ
ในหลุมมันปั๊มยาเสร็จแล้ว ระวังนะเว้ยระวัง
โอ้ปะเนี่ย
ไม่
ไม่รู้
อาจจะไม่โปเปล่าวะก็มันติ่มใส่กูอ่ะ
แต่มันยิงหัวกูแบบเก็บเสียงอะกูขับรถอะกูขับรถหนีอะ
มันอาจจะยิงเข้าก็ได้นะเว้ย
มันอาจจะโดน เออมันอาจง่ายก็ได้ ลองกับมันดูดิ
เพราะว่าไอ้ตัวบ้านมันก็แม่นนะเว้ยตัวเพื่อนมันอะ
ไม่กูยิงตัวแรกไม่แม่นนะเว้ย
เอองั้นมันอาจจะแม่นแหละ
กูไอ้ที่นี่ไม่น่าโปหรอกไอ้เจมันติ่มอะไรเงี้ย
ไอ้โปรติมก็มีพี่ โปรไม่อยากทำร้ายใครอะแต่
มันยิงมึงไม่ได้ช็อตเวอร์ใช่ปะ
ไม่มันจะเวอร์ได้ไงอะมันนอนอยู่แล้วกูก็เดินไปหามันไอ้เหี้ย
เที่ยว ไอ้อยากไปทุดงหาหมวกดีกว่า
ห้องตัวหนึ่ง ชั้นบนสุดอะชั้นบนสุด
ชั้นไหนเจ๊ ฝั่งไหน
ฝั่งขวา
ฝั่งขวาฮะ
เออ
มันน็อกตรงแถวห้องน้ำปะ
ไม่เลยไปอะทางเดินอะ
อ๋อมันรอดเนตกู
เพื่อนมันไปชุบละ
ไอ้เพื่อนมันปีนเข้าไปวะ
มันมีตัวอยู่ด้วยอยู่แล้วนี่
ตัดมาดี
เอ้ยตึกขวาตึกขวา
เอ้ยจุดเลยพี่เอ้า
อ๋อมัน
ดูมันปีนข้ามกลับมาชุบดิพี่มันปีนข้ามกลับมาปะ
ยัง
ปีนข้ามอยู่มันจะข้าม
ชั้นหนึ่ง
ไอ้ข้ามแล้ว
แล้วข้ามแล้ว
มาคนละตี้กันว่ะ
มันโดนน็อกอยู่ตรงระเบียงไอ้เปิ้ม
ชั้นหนึ่งตัวหนึ่งพี่เจ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยกูยิงอย่างเดียวไม่ตายวะ ตาย
<laughs>
ปล่อยหัวร้อนเลยเชี่ยชั้นบนเน็ตได้นะพี่เจระวังชั้นหนึ่งเนียนนะเผื่อชั้นเนี้ย
ไม่มีเน็ต
มันเพื่อนมันนุกเพื่อนมันน้องอยู่ตัวหนึ่งเว้ยเจมันเจ็บมากอะไอตัวข้างบนอะ
เจอโซ่หลุดแล้วนะบอกแค่นั้นแหละ เอะไรวะยิงโคตรเยอะไม่ตาย
สองตัวนะเว้ยน่าชุบเสร็จแล้วไอเจกูมีโอ้โหเฮียลูกซองดีกว่ากูว่า บ้านมีฝนตกไหมตกทุกวันแล้วเนี่ยนะ แต่กูเบื่อตึกเชี่ยนี่ว่ะไอ้สัสแม่
โคตรเซ็ง โคตรเยอะเจ้าโนซี่ยิง โคตรเกลียดเลยพวกปืนระยะไกลเนี่ย
มันต้องใช้อะดิตึกแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยระเบียงว่ะ ลุกดิ โอ้ยเหี้ย
ตึกลูกซอง
ลูกซองโคตรกากเลยกู
กูเบื่อตึกเหี้ยนี่ว่ะไอ้สัสยัดแม่
ไอ้เหี้ยแม่งเดินตุ้มเตี้ยมไม่เหมือนที่คิดไว้เลยไอ้สัตว์แม่งเดิน
ไอ้เดินน้ำเตรียมยิงเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเดินเหมือนเต่าอ่ะไอ้เหี้ยแม่งทรงแม่งไม่ pro player เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตึกนี้ก็ตึกเย็นๆไหนขอยากทั้งสองตึกไอ้เหี้ยตึกไอ้ที่พวกเหี้ยเนี่ย
โอ้ย มึงดูมันเดินเหมือนเต่าใส่กูดิไอ้เหี้ยกูเล็งไว้ตั้งไกลเหี้ยแม่งย่องทีละนิดพ่อมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีรถขับหน้ากู
เออกำลังไปโอ้ไกลจัด
ไม่กูจอด แล้วแม่งจะเอากูด้วย
แต่มันรู้นะนกบินลิง
แล้วกูยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ขับไปแล้วขับไปแล้วน่ะ
ปล่อยยังวะ
เฮ้ยมันหนีกูหมดเลยอ่ะ เฮ้ยมีตัวหนึ่งจอดมากู ลงมาสามลงมาสามมาหน่อยดิมันจะเคมไอกูปะเนี่ย
ไปกำลังไป
เฮ้ยมันขับหนีว่ะ
มันขับอยู่มันขับอยู่ เตี้ยตัวขวาไปเชี่ยเนี่ยเอาเชี่ยนี่ดีกว่าไอ้เขาเนี่ยไอ้เชี่ยไอ้เคยไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันวนกลับมาไอ้ปื้ม
เหี้ยใครขับมาอีกอะ
ดูตัวหน้าเราก่อนพี่ เอาเหี้ยหายไปไหนวะ
เนี่ยมาขับรถแล้วเพิ่ม
แค่ขับรถ เยอะสัตว์เลยเยอะสัตว์เลยพี่เจ
กูยิงยางอยู่กูยิงยางอยู่ยางจะแตก
ไม่ต้องหนุนเลย
เหี้ยแม่งหลาดกูไอ้สัส
ยางแตกแล้ว
ครับให้
เฮ้ยคันหลัง3ตัวเลยหน้ากูเนี่ย
จำไปเลย เดี๋ยวคันนี้ดีกว่า
3ตัวนะคันนั้นอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยบ้านคนมีคน
เรียบร้อย
แล้วกูขับรถควายๆอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย โอ้
โอ้มีคนลง บ้านเดิมไปด้วยพี่บ้านนอนแข่งเหรอพี่เจมบ้านนอนแข่ง
ไอ้เหี้ยอันนี้คือกูตายแบบกูควายเองอะขับมอไซค์ชนหินนี่สัตว์
<laughs>
แต่มันโดดลงจากบ้านสองชั้นมาเพิ่มต้องเก็บศพแน่มาเก็บศพแน่มาเก็บศพแน่
เอาคืนดิ เออ จบบ่ แล้วเก็บแล้วพี่
แต่ตอนนี้เราจะแพ้พวกเหี้ยนี้หรือเปล่า
เฮ้ยอะไรวะมันแบบโอ้ มันไปชั้นหนึ่งพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยโดดติดแล้วมาโดนแม่งยิงเหรอ
อะไรวะเปลี่ยนแม็กซ์ก่อนเดี๋ยวแพ้แม่ง ตอนนั้นเจ็บแล้วเซล เมาส์ผมมัน มาไปเหรอวะมันหันยิง
มันจะหนีกูทำไมวะเฮ้ยกูรู้แล้วมันหนีทำไมเหี้ยมีตีนนี่หว่า
เอ้า อะไรวะผมไม่เข้าใจตัวเองวะ พี่เริ่มร้อนแล้วนะ
ก็เป็นตัวหมู่
ระเบียงขวาตัวเดียว
ไอ้เหี้ย เวเนอร์ก็เป็นตัวเดียว
ไอ้เหี้ย
เบียนเตอร์บีดไอ้เหี้ยนั่นก็เป็นตัวเดียว
เหี้ยตึกใจเย็นมีตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ยตึกกูก็มี
มึงลงไงอ่ะ
ตึกกูตัวหนึ่งนะ
ต้องหามันให้อยู่ไหม
มันอยู่ฝั่งกูเนี่ย
ตาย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 ต้อง แล้ว
แค่ตึกขวาก็มีว่ะ
มันขึ้นบันไดหนีกูอ่ะ
กว่ามันกว่า
เออแล้วมีคาสิโนกับตึกใจเย็น เฮ้ยกูตก โหยเอ้ยชีวิตไอ้เหี้ย ไอ้เจมึงเห็นใจเย็นสองปะ
หาอยู่หาไม่เจออยู่ชั้นไหนวะ
ล่าสุดชั้นสองไว้ชั้นสอง ทางค้าวิ่งมา
ไม่โผล่
มีคนจะยัดกูแล้วไอ้เจข้างหน้าตึก แล้วกูติดเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
เด็กตัวหนึ่งเจม
ตายแล้ว
อยู่ข้างในอยู่ข้างในตรงกูหน้าตึกกู
แต่ตรงไหนพี่
เข้ามาในตึกแล้วอยู่ในตึก มันกำเนิด
อยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่งแล้วก็ข้างในห้อง
ก็โดนแฟดเหรอพี่เจ
เก็บละ โอ้ยอยู่ห้องน้ำไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมันนั่งอยู่บนนี้อ่ะไอ้เหี้ย
เปิดแล้วมันชุบกันได้อีกไอ้สัตว์
กูใส่หน่อยเหี้ย